มีปลาปลาอโรเวน่านะ ปลามังกร
มีเยอะมาก มีมาหน่อย มีผัก
<laughs> อ่าสั่งเลยเหรอป้าล่ะป้ารออยู่เนี่ย ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มันมีปลาอโรเวน่าด้วยนี่ เออ
ไม่ใช่ปลาสลิดแล้วปลาอาโลเวนะ
ปลาส <laughs> ปลาอะไรนะ
ปลาอาโลเวนะ
เออ แล้วเมื่อกี้กำลังบอกว่าปลาอะไร
ปลาชนิด
ปลา snake ใช่ปลา snake เหรอ
ไม่ใช่
มันปลาอะไร
มันคือปลาอาโลเวน่า
ใช่ นกฟลามิงโก้
ของจริงหรือรูปปั้นอ่ะลูก
จริง
ของจริง
ใช่เหรอแล้วทำไมเขานิ่งจังอ่ะ
<laughs>
มันปั้นมั้ง
รูปปั้นไหม
อะไรนะ
ไม่นะ
ของจริงหรือ
เอ้า
<laughs> เอามามีอุ้มหน่อยดิ
นี่ไงนกกระตั้ว
<laughs> รอให้อุ้มมาเนี่ย
ทำไม
โอ้นี้สีทองเลยเมื่อกี้ส้มๆนี่ทองเลย เออสวยนะ ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยดูดิ เทียบกับการัณย์ดูดิ เออ
ไหนอะ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย มีสติงเรย์ด้วยอ่ะ
นี่ตัวนี้สวย
นี่เนี่ย
ตัวใหญ่มาก
อันนี้ไงเขามาแล้ว
นี่เนี่ย เออ มองการัณย์ด้วยเดี๋ยวมาแล้ว <laughs> ตัวใหญ่เลย ดูดิ
นี่ไง
ดูดิ
อะไรนะ
<laughs> การัณย์ <laughs> ทำอะไรอ่ะ อะ ทำอะไร เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ของตั้งทางกัน
ที่ไหน ที่คาเฟ่ชื่ออะไร
ทางทางโค้งโค้ง
ตอนนี้อยู่ที่ เซเฮนะ เซเฮ
ไม่ใช่ตั้งหาก
<laughs> เซเฮคาเฟ่นะครับ
ไม่ใช่
อยู่นครปฐม
เซ คาเฟ่ตั้งหาก
เออ Say Hay cafe อยู่เป็นคาเฟ่ในจังหวัดนครปฐมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชเฮ
เห็นเขาบอกที่นี่มันเป็นแบบมีสัตว์เยอะนะ
คา เฟ่
เป็น minizoo ว้าว
ไม่ใช่ลูกค่ะ
เดี๋ยวเราลงไปดูกันว่ามันมีสัตว์อะไรบ้าง น่ากำลังชอบเที่ยวสวนสัตว์ใช่เปล่า
ใช่ไหมครับ
นี่มาแบบคาเฟ่ที่มีสัตว์ตลอดเลยนะ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรนะลูก
ต้องเดินตรงไหนคะ
ทำไมเดินตรงแดดอ่ะ
เออ เดินร่มๆดีนะมันเดินตรงแดดอ่ะ ไป โอ้เนี่ย มีแผนที่ให้ด้วยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีอะไรบ้าง มีจริงเหมือนเห็นมีจิงโจ้เลยเนี่ย <laughs> อ๋อมีแพะ นกแก้ว
ร้านที่กระต่าย
เต่า
แล้วก็มีทางกับรู
จิงโจ้แคะ
เออแล้วก็มีแคนการ
เออมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ู
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
อ่า
เนี่ยป๊าป๊าเห็นนกฟลามิงโก้อะไรตรงเนี้ย นี่เป็นหงส์นะ อันนี้เขาให้ขับรถช้าๆระวังกระต่ายด้วยนะครับ
นี่ไง
เพราะเขากระต่ายเขาปล่อยให้วิ่งเล่น
แต่เอเนาะ
เนี่ย
ใช่
แต่เอ๊ะ
<laughs>
ทำไมมีสองตัว
มีอีกเมื่อกี้เห็น
มีอีกเยอะเลยลูก
ตรงนู้นน่ะเต็ม
อุ้ยมีปลา ปลาอโรเวน่านะ ปลามังกร
ข้างล่างปลามังกร
<laughs>
อันนี้ปลาอาโลเวน่า
เออ อะไรนะ
อันข้างข้างในนู้นตรงตรงนั้นน่ะคือปลาอาโลเวน่า
ใช
นี่ไงปลาอาโลเวน่าปลาปลาปลาแล้วปลาอาโลเน
่ เนี่ยปลาอโรเวน่าใช่ลูก
รุ่นนี้
ปลาอโรเวน่าใช่ป่ะลูก ปลาอะไรนะ
ปลาอาโลเวน่า
เออ ปลาอโรเวน่าตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เปล่า
ตัวใหญ่ฟ้าอีก
<laughs> เออ ปลาอโรเวน่า
ปลาอาโลเว
กลั่นปลา
อันนี้บริเวณบรรยากาศรอบๆคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีกว่า
มีไส้กรอกมีเยอะมากมีมะนาวมีผัก
<laughs> อ่าสั่งอะไรอ่ะป้าล่ะ ป้ารออยู่เนี่ย
อัน
อืม
นี้นะ
อืม
เอาเอาหมูไหม
<laughs>
นี่ให้มามีกันสั่งให้เลย
ออกกระประการสั่งอะไรให้ให้มามิ
สั่งอันนี้ให้หมี
ไหน
นี่
เออ <laughs> เออ
แล้วของป๊าของป๊าป๊ามีนี่อันนั้นของกะลัน
สั่งอะไรอีก <laughs> อ่าของคอป้าอะไรเนี่ย
ของป๊าของป๊าป๊าเนื้อวัว
อ๋อปลาเนื้อวัว
ป๊าป๊ากินเนื้อวัวเลย
ปลาไม่กินเนื้อดิ
มันจะกินบลูเบอร์รี่
กินสิคะ
แต่ไม่บอก
ไอ้ลูกนี้มันกินได้เลยเหรอ
กินได้บลูเบอร์รี่ไง
ไข่
<laughs> กลัว
น่ารักดี
คนแย่งเหรอ
ได้
เอาแล้ว
ใส่ชุดไทย
อ่ะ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 
ไม่ต้อง
อื
วันศุกร์เขาจะเป็นวันที่มาประชันกันเดี๋ยว
มกลัวคนแย่งบลูเบอร์รี่
อะไรอ่ะ โอ้ยห่านร้องก็มี
อืม
อ่าเราทานอาหารเสร็จแล้ว
ไม่
ไป เดินข้ามสะพานกัน
น้อยตัวน้อยห่าง อันในน้ำมีอะไรบ้าง
มันบอกว่ามันเป็นเป็ดไม่ใช่เหรอครับ
การัณ ตัวอะไรบ้างเนี่ย
มันมีในน้ำมีอะไรอ่ะ
การัณเห็นอะไรอ่ะ
มันแค่มันสอดอ่ะ
มีเป็ดแต่ก็มีหงส์นะ
เมื่อกี้การัณบอกว่า หงน้อยตัวสีดำอ่ะ
<laughs> ไป
ใช่ป่ะ
ข้ามกันไปต่อดีกว่า
เอ้ยมีอีกฝั่งหนึ่งเลย
มีอะไรอะครับ
ไป
มีปลาอโรเวน่าด้วยนี่ เออ
โอ้ไม่ใช่ปลาชนิดแล้วปลาอาโลเวนะ
ปลาส <laughs> ปลาอะไรนะ
ปลาอาโลเวนะ
เออแล้วเมื่อกี้กำลังบอกว่าปลาอะไร
ปลาชนิด
ปลาสเน็กใช่ปลาสเน็กเหรอ
ไม่ใช่
มันปลาอะไร
มันคือปลาอาโลเวน่า
ใช่ เออ นึกว่าจะมีเป็นพวกปลาอื่นเนี่ยมันมีปลาโรเวน่าด้วยตัวใหญ่เนี่ย
ปลาอาโลเวน่า
นี่หงส์
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
สีดำดำเนี่ยลูก
เฮ้ยมาไม่ปึ้งแล้ว
อืม
ใช่ออกมาเพียบเลย
สีขาวเขานอนหลับ
<laughs> ตัวใหญ่เนี่ย ว้าว นี่มีปลาโรเวน่าสีทองด้วยนะ
ไหน
นั่นไงสี
เออนี่ที่นี่เขาปล่อยปล่อยปลาอโรเวน่าไว้
ด้วย
ในบ่อเลยนะ
ธรรมชาติ
เออเป็ดพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย สีแปลกๆ
แล้วอะไรต่อ
เพียบเลย การัณการัณ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ในป่า <laughs> นี่มีตัวอะไรเนี่ย เอาแล้ว เดี๋ยวพวกเราพาเดินไปดูรอบๆคาเฟ่กัน ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ดูในแผนที่มีสัตว์เพียบเลย ปะ
เฮ้ยมีคนนั้นด้วย
เฮ้ย ป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเจอ
คืออะไร
อ้วน ทางทางซ้าย
ตรงนั้น
บ้านใคร
บ้านอะไรอ่ะ
ไปดูดิ
ทางซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้อยู่นี่เหรอ
เอ๊ะตัวอะไรครับ มีลูกกระต่ายน้อยด้วยเห็นมั้ย
บ้านน้องกระต่าย บ้านกระต่ายน้อยลูกตัวเล็กๆเนี่ย
อะไรอะอะไรนะ
<laughs>
อะไรมามี
กระต่ายน้อยไง
แล้วมามีเอาปล่อยตรงนี้ทำไมอะ
การัณการัณตัวอะไรลูก นกอะไร
ไม่ฟัง
นกฟลามิงโก้
ของจริงหรือรูปปั้นอ่ะลูก
ของจริง
ของจริง
ใช่เหรอแล้วทำไมเขานิ่งจังอ่ะ
มันปั้นมั้ง
รูปปั้น
อะไรนะ ของจริงหรือรูปปั้น
แล้วทำไมตามันขยับอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงมันขยับได้แล้ว
เออสยับมันก็แสดงว่าไม่ใช่รูปปั้นแล้วเดี๋ยวลูก
แล้วทำไมตัวนั้นยืนตรงนั้นนิ่งเลย
นั่นน่ะสิ
เออ ดูขาดิ เอ้ยมี
ทำไมมันยืนอย่างนั้น
มีมีตัวนี้หลงมานะเนี่ย
ตัวไหนลงบ้าง
<laughs> เนี่ย กระต่ายตัวเนี้ย นี่เป็น นกฟินเจ็ดสีหรือนกสายรุ้ง ตัวนึง นี่ไง ตัวเล็กๆ ข้างล่างด้วย
ดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะไหนอ่ะ
นี่นี่นกกระตั้วนู่นอยู่ฝั่งนู้น
นี่ไงสีขาวๆ
เนี่ยนกกระตั้วลูก เนี่ย
เออกำลังเห็นนกกระตั้วเลย
นี่ไง
อุ้มกำลังหน่อย
เห็นนกกระตั้วปะกะลัน
ไม่เห็นนะ เอ้า
<laughs> เอามามีอุ้มหน่อยดิ
นี่ไงนกกระตั้ว
<laughs> รอให้อุ้มมาเนี่ย
ทำไม ทำไมเหมือนตัวดำเหมือนนั่นเลย
อันนี้ลูกหงส์เลยเนี่ย
เขายังเล็กอยู่
นี่เขาห้ามเข้านะ เดี๋ยวลูกลูกหงส์ตกใจปะ
นี่ผมกำลังรับ
กำลังหลับอยู่เลย เออสวยนะ
เต็มเลย
ว้าว ปลาโรเวล่าเต็มเลยใช่ไหมการัน เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้มันออกสีสีทองทองนะส้มๆ โอ้นี้สีทองเลยเมื่อกี้ส้มๆนี้ทองเลย เออสวยนะ ไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยดูดิเทียบกับการัณย์ดูดิ
ยาวกว่า
<laughs> เออ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอยู่ข้างนั้นน่ะ
ดูดิ
ปลาอะไรอะครับ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
ปลาเสือพ่นน้ำเปล่า
แล้วตัวใหญ่ๆ ไอ้ตัวใหญ่ๆ
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูสัตว์ในนี้กัน ตรงนี้เขามีตรงโซนตรงนี้อีกนะครับ
ตัวอะไรอ่ะ
อืมตรงนี้มีบ่อปลาคาร์ฟอีกอะ
ไม่มีเจ้าเต่าน้อยกันเลยแต่
ตัวใหญ่ นี่ไงเต่าหมูบินเปล่า <laughs> ที่เราเจอ เนี่ยแต่ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวตัวนี้ทำไม
อ้วนอ่ะ
อ้วนแล้วเรียกมันว่าอะไร
ไอ้อ้วน
อะไรนะ
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน <laughs> ไอ้อ้วน
นี่ตัวอะไร
เออ
นี่ไง
ตัวเล็ก กระทิงเลป่ะ กินมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เพิ่งเห็นนะเนี่ย มีสติงเรย์ด้วยอ่ะ
นี่ตัวนี้สวย
นี่เนี่ย
เห็นไหม
ตัวใหญ่มาก
นี่ไงเขามาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
นี่เนี่ย เออ
เขาไม่
นี่ไง
ที่เขาต้องโผล่เหนือน้ำเพราะว่าปากเขาอยู่ข้างใต้ไง
สติงเรย์
คนละลายกันนะ
อืมตัวใหญ่นะดูดิ
ปากเขาก็อยู่ข้างใต้เขาจะเอาปากมารับอาหาร เขาก็เลยโผล่ขึ้นมาเห็นป่ะ
เออ
เพื่อที่จะให้ปากอะเป็นอาหาร
เพียบเลย ไปเดี๋ยวดูไปในนี้มีมีอะไรมั่ง
มีนก
น่าจะมีนกนกเยอะเลยว่านี่ไง
นี่อะไร
นกอะไรอะ นกทูแคนโทโรแคนโทโค
นี่ก็แคนโคโล ป้าป้าป้า
หายไปแล้ว
มองการัณย์ด้วยเดี๋ยวมาแล้ว
นี่ นี่
ไม่ได้หลุมอย่าเข้าใกล้เขา
<laughs>
นี่
นกอะไรนกแก้วอ่ะ สวยนะไม่รู้
มากินอาหารให้ดูด้วย
หงอนมันสวยอะมีหงอน อืม
ไปเอาอาหารตรงไหนมากินโชว์เนี่ย
เฮ้ย การัณย์ตัวใหญ่เลย ดูดิ
ไม่ได้
ดูดิ
อะไรนะ
ใหญ่กว่าการัณย์ที่
ปลาช่อนอเมซอนไงลูก
อะไร อะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันนิ่งเลยอะ ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ใช่อีกตัวนึงเลย
<laughs> อันนี้เขาปลูกเมลอนอยู่ข้างในนี้เลยนะ ไป <laughs>
นี่ตัวอะไรอะครับ นี่การัณนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
นี่ฝั่งนี้
ลูกหงส์นะ
ตัวอะไรอ่ะ เอ้ยตัวอะไรอ่ะอะไร
<laughs>
แกล้งน้องเหรอ
โอเค
แกล้งเหรอ
เอาไปดูจิงโจ้แคระก่อนดี
เนี่ยจิงโจ้แคระอยู่ตรงนี้
จิงโจ้แคระอยู่นู่น
เออมาตรงนี้ดิ
<laughs>
ไม่ไป
แล้วก็มีจิงโจ้แคระ
น่ะไม่ได้เดี๋ยวตกน้ำครับจับมือ
เก้งกอง
เรียกเป็ดเหรอเรียกห่านเหรอ
แต่พูดถึงที่นี่ที่นี่เขาจะไม่ไม่ได้ให้อาหารนะ เขาจะไม่ได้มีให้อาหาร ให้ให้ชมได้อย่างเดียว ไป